บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้กับวันที่ 6 แล้วพี่น้อง เจ๊หน่อยคลองหาดคัดเน้นให้ละพี่น้อง คัดเน้นให้คักๆแล้วหลัก 10 หลัก 10 บน แล้วก็ล่าง เอฟซีว่าเป็นหยังเจ๊หน่อยคือบ่เฮ็ดคือเก่าว่าซั่นส่วนล่าง แต่ต่องวดเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ มานี่เพิ่นให้มาแต่เลขติดมาบัดนี้ล่างให้แต่เลขติด ก็เบิ่งงวดวันที่ 2พี่น้องหลักฐานเก่า PFC เขามาใหม่อาจสิบ่รู้บ่เห็น อาจสิหาคลิปกับของเก่าบ่เห็น บนนี่เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับเข่าพี่น้อง วิ่งหนึ่งกับเข่าส่วนจับคู่กับเข่า16ตรงๆ17นี่ก็ลงล่าง ส่วนล่างนี่ของเพิ่นหลักสิบมันบ่เข่าพี่น้องหลักสิบบ่เข่าแต่หลักหน่วยนี่เข่า7ของเพิ่นนี่เข่า7หลักหน่วย เอามาเบิ่งน้ำกันเพิ่นคัดเน้นให้แล้วพี่น้อง วันที่ 16งวดวันที่ 16เอาเดี๋ยว FC บ่ได้เบิ่งของบ่ได้เบิ่งที่เพิ่นปล่อยตรงงวดเพิ่นให้วิ่งตัวไหน อันนี้เพิ่นบ่ได้เขียนเลขวิ่งมาให้ตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งหลักฐานของเก่าเพิ่นให้วิ่งตัวใด ที่เพิ่นปล่อยตัวงวดเพิ่นให้วิ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง บนเพิ่นให้วิ่งหนึ่งหลักสิบบน หลักสิบบน 1 เอา แม่นอยู่ 1 190 ตามเขียนตามเพิ่น 190 อันนี้คือหลักสิบเด้อพี่น้อง อันนี้คือหลักสิบ บาดนี้บนเพิ่นให้วิ่ง บนเพิ่นให้วิ่ง 1 บนวิ่ง 1 ส่วนจับคู่ 14 17 94 97 โอ้ มีแต่เลขแล้ว 17 ก็ออกแล้ว 79 97 ก็มาแล้ว 04 07 นี่แหละครับพี่น้อง ชุดเน้น ตรงๆ เด้อพี่น้อง บ่ต้องกลับ นี่เห็นบ่ หลักสิบ หลักสิบ 190 นี่ คือตรงๆ บ่ต้องกลับ คืองวดที่แล้วก็ตรงเข้าตรงๆ บ่ได้กลับ อันนี้คือชุดเน้นคัดแล้วพี่น้องนี่ บาดนี้เลขล่างได้บาดนี้ มันสามตัวนี่ต้องมีมา ล่าง สาม สามตัว สามตัวล่างนี่ ต้องมาเพิ่นว่า สามตัวล่าง สามตัวล่างนี่ต้องมีมา ต้องมาให้เห็น 2 3 4นี่ 2 3 4นี่ต้องไม่เห็น สายวิ่งสายแลนได้พี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้อยู่ที่สามเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นให้สาม สายวิ่งสายแลนนี่เอาไปวิ่งได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนบอกว่าวิ่ง ต้องมีมา พี่น้องเฮานี่เอาไปวิ่งได้เด้อสามนี่ เพิ่นเด่นที่สาม เด่นที่สาม พี่น้องเฮามีเลขดีเลขเด็ดมากก็หามาใส่ได้2 3 4นี่2 3 4ของเพิ่นนี่ หามาใส่ให้ได้ เพิ่นเด่นที่สาม ถ้าวิ่งก็วิ่งสาม เอาพี่น้องทวนอีกรอบ หลักสิบบนได้พี่น้องหลักสิบบน190บนนี่วิ่งหนึ่งเพิ่นให้วิ่งหนึ่ง ส่วนจับคู่กับ14 17 94 97 04 07ตรงๆเด้อพี่น้องบ่ต้องกลับตรงๆไม่ต้องกลับ สามตัวสามตัวล่างนี่ต้อง มีมาพี่น้องต้องมีมา2 3 4นี่ต้องมีมา สายวิ่งสายแลนเพิ่นให้วิ่งที่สามเด่นที่สามเด้อพี่น้อง เอามาเบิ่งที่นี่ นี่พี่น้องของเจ๊หน่อยที่เพิ่นส่งมา บ่ได้เขียนเน้นบน เขียนผิดตัวนี้พี่น้อง เพิ่นเน้นบนกันล่างตัว เขียนผิด เน้น เน้นบน เน้นบนกันล่าง โอ้ย สูตรพอดี เพิ่นให้เน้นบนกันล่างได้อพี่น้องเด้อ ลืมเขียน เอา นี่พี่น้องเน้นบนกันล่างนี่ ที่เจ๊หน่อยเพิ่นส่งมาให้ มันตัวน้อยบ่เห็นดอกพี่น้องแคปหน้าจอตัวใหญ่นี่ บ่เห็นดอกเอาตามนี้ครับผม พี่น้องให้มันๆแห้งๆปังๆกันสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม